สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับคันนี้ Harley Davidson Sport Glide รถปี สองพันสิบเก้า SPEC MY ตัวประกอบไทยนะคะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ด Cubic หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เลขไมล์ของเขานะคะลูกค้า เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ไมล์ค่ะ ของแต่งท่อ ที บี อาร์ แคม สี่เจ็ดห้า นะคะ กอง truck ค่ะ จูน Screaming Eagle นะคะคันนี้เบาะ Saddlemen Sissy Bar ค่ะ ตุ๊กตาเป็นของ Big L นะคะ บวกกับแฮนด์ โอ ดี ไอ สูงรวมกัน สิบสอง นิ้วค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของแวนนะคะ มือเบรกคลัตช์ one finger กระจก อาร์ เอ เอส ค่ะ ไฟเลี้ยวหน้า แอล อี ดี ตามฉบับ Club Style นะคะ ชุดม่วงเมมฟิส